oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
มนต์แคนแก่นคูนยังยืนหนึ่งเป็นศิลปินที่มียอด stream บน YouTube สูงที่สุด 3 ปีซ้อน เมื่อเว็บไซต์ Chartmaster ออกมาประกาศรายชื่อ 10 อันดับ Most Streamed Artist in 2022 YouTube Thailand โดยมนต์แคนได้อันดับหนึ่งมียอดเข้าชมสูงถึง 802 ล้านวิว ด้านลูกทุ่งดอกหญ้าต่ายอรทัยก็ติดอันดับที่ 9 มียอดเข้าชม 315 ล้านวิว งานนี้แฟนเพลงแห่แสดงความยินดีกันทั่วหน้าเลยค่ะ โค้งสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นเวทีการแข่งขันในโจทย์เพลงฮิต100 ล้านวิวและโจทย์เพลงร้องคู่ศิลปิน แซมชินจังและเจมส์ก็แง้มความมั่นใจที่จะมาเรียกคะแนนโหวตจากแฟนๆในวันอาทิตย์นี้ค่ะ
ก็มันคิดถึงเธออยากบอกกับเธอเอาไว้
เพลงนี้มันเป็นเพลงที่ range ค่อนข้างกว้าง ท่อนต่ำก็ต่ำท่อนสูงก็สูงอะไรอย่างนี้มันก็มีความยากนิดนึง แต่ว่ามันก็จะเป็นดวงเดือนในแบบของผมนั่นแหละ เพลงคู่ชีวิตครับกับพี่จิ๋วเซอร์ไพรส์มากๆ ก็หวังว่าจะได้ไปเก็บประสบการณ์เล็กๆน้อยๆจากพี่เขาบ้างอะไรอย่างนี้จากการร้องคู่กับพี่เขาอย่างเงี้ยฮะ
เป็นอะไรที่ มีการดีไซน์ใหม่ครับ แล้วก็มีความเป็นตัวเอง มันมีความละมุนนุ่มกว่าหมอนน่าพิงแน่นอนครับผม ผมกับพี่กระแตก็จะมาร้องเพลงจีนี่จ๋านะครับ จะเป็นเวอร์ชั่นที่ มันแน่นอนจะเต้นให้เอวเคล็ดเลยครับ
เป็นมุมขี้อ้อนแล้วกันครับเป็นมุมมองแล้วก็จะโชว์ความเป็น entertainer มากขึ้น จะทำให้ week นี้เป็นคอนเสิร์ตละเป็นโชว์ เพลงคู่ศิลปินนะครับ พี่กังก็บอกเขาก็ช่วย support เต็มที่ แล้วก็จะพยายามทำการบ้านหนักขึ้น ให้คู่ควรได้ร้องกับเขาฝากด้วยนะครับ จะทำให้เป็นโชว์ที่ดีที่สุดนะครับ